มาดูเด็กๆหายใจกับละอองยาวิเศษกับพี่หมีกันนะคะ
ป้าหมอตรวจดูแล้ว คิดว่าเดี๋ยวก็คงกลับบ้านได้นะคะ แต่ว่าถ้าหนูๆอยากไปวิ่งเล่นได้ไวๆ ก็ต้องหายใจกับละอองยาวิเศษตามเวลาที่ป้าหมอเตรียมไว้ให้ทุกวันนะคะ
ถ้ากลับบ้านได้ทำไมยังต้องหายใจกับละอองยาอีกล่ะคะ พวกหนูทำไม่เป็นหรอก ทุกทีพี่พยาบาลทำให้นี่นา
<laughs> คืออย่างนี้นะคะ เวลาที่หนูๆอาการดีขึ้นบ้างแล้ว แต่ยังไม่หายสนิท ก็ไม่จำเป็นต้องนอนที่โรงพยาบาล สามารถไปอยู่บ้านกินยาต่อจนครบจำนวน แล้วการหายใจกับละอองยาวิเศษตามที่คุณหมอบอกไว้ ก็จะช่วยให้หนูๆอาการดีขึ้น จนหายเป็นปกติได้ค่ะ มาดูกันนะคะว่า เวลาที่เราหายใจกับละอองยาวิเศษจะเกิดอะไรขึ้น นี่ค่ะ เวลาเราหายใจเข้า ละอองยาวิเศษก็จะเข้าไปข้างในนี้ ซึ่งเราเรียกว่าปอด ทำหน้าที่ในการหายใจเข้าออก ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ไงคะ เวลาที่ปอดของเราเกิดป่วยขึ้นมา ก็จะทำให้เราเป็นแบบหนูๆ ดังนั้นการแก้ไขวิธีหนึ่งก็คือ การหายใจกับละอองยาวิเศษนี้ค่ะ
ฟังแล้วก็ไม่น่ายุ่งยากนะคะ แล้วดิฉันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็จะมีในส่วนของการเตรียมอุปกรณ์ ซึ่งประกอบด้วยสิ่งเหล่านี้นะคะ 1. กระบอกสำหรับพ่นยา 2. ยาสำหรับพ่น แต่หนูกลัวทำไม่เป็นนี่คะ
ไม่ต้องกลัวจ้า พี่พยาบาลใจดีจะสอนวิธีการพ่นละอองยาวิเศษที่ถูกต้องให้คุณแม่ดูก่อน แต่ว่า เอ๊ะ ใครจะอาสาเป็นตัวแสดงให้ดูได้บ้างเอ่ย ผมครับ ผมอาสาครับ
ข้อ 1 เปิดฝาครอบหลอดยาวิเศษออกก่อนนะคะ ต่อมาขั้นที่ 2 เขย่าหลอดยาวิเศษแรงๆในแนวดิ่งหลายๆครั้งก่อน เพื่อให้ยาวิเศษพร้อมจะออกฤทธิ์ได้ดีค่ะ ขั้นที่ 3 ต่อหลอดยาวิเศษกับกระบอกพ่นยา โดยให้หลอดยาวิเศษต้องตั้งตรงแบบนี้นะคะ ขั้นที่ 4 ครอบหน้ากากนิ่มๆของพี่หมีบนปากและจมูกของน้องๆแบบนี้ และระหว่างที่ครอบหน้ากากของพี่หมีอยู่ น้องๆก็ยังสามารถหายใจได้ตามปกติเลยนะคะ ขั้นที่ 5 ให้คุณแม่ใช้นิ้วมือข้างที่ถนัด กดลงไปที่หลอดยาวิเศษ1ครั้ง เพื่อให้ตัวยาวิ่งเข้าสู่กระบอกพ่นยา พอคุณแม่เห็นละอองยาเข้าสู่กระบอกพ่น ก็บอกให้น้องๆหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆ สักประมาณ10ครั้งนะคะ เอ้า น้องกล้า หายใจเข้าครั้งที่1นะคะ
ฮึบ
ต่อไปหายใจออกค่ะ
ฮู้
ต่อไปหายใจเข้าครั้งที่2
ฮึบ
เอ้า หายใจออกค่ะ
ฮู้
ทำแบบนี้จนครบ10ครั้งนะคะ คุณแม่คะ การพ่นยาจะมีอยู่2แบบนะคะ แบบที่1คือ การพ่นยาตัวเดียวกัน แต่คุณหมอให้กดยา2ทีต่อการพ่นยา1ครั้ง หมายความว่าเมื่อกดยาเข้ากระบอกพ่น1ครั้งแล้ว ให้เด็กหายใจเข้าออก10ครั้ง ต้องเว้นระยะห่างจากครั้งแรกนาน10วินาที แล้วจึงกดยาพ่นครั้งที่2ต่อไป แบบที่2เป็นการพ่นยา2ตัวในเวลาเดียวกัน ให้ใช้วิธีการพ่นเหมือนกัน แต่ให้เว้นระยะห่างของการพ่นยาตัวที่1และตัวที่2อย่างน้อย5นาที อีกนิดนะคะคุณแม่ ถ้าหากยาพ่นเป็นสเตียรอยด์ต้องให้น้องบ้วนปากทุกครั้ง หลังการพ่นยาด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อในช่องปากของน้องๆค่ะ
ไม่ยากเลยครับ
เก่งมากเลยจ้าลูก น้องแก้วดูพี่เขาเป็นตัวอย่างนะคะ
ค่ะคุณแม่ หนูก็ต้องทำให้ได้เหมือนพี่กล้าเลยค่ะ นี่ดาวสำหรับคนเก่งจ้า สะสมครบแล้ว เดี๋ยวพี่พยาบาลมีของรางวัลให้ด้วยนะ น้องแก้ว ถ้าทำได้เดี๋ยวให้คุณแม่พามารับดาวจากพี่ ค่ะ มีข้อแนะนำนิดนึงนะคะคุณแม่ คือหลังการใช้กระบอกพ่นทุกครั้ง ควรล้างด้วยการเขย่าด้วยน้ำสบู่ แล้วล้างด้วยน้ำเปล่า ไม่ต้องขัดหรือถูแรงๆ จากนั้นก็นำไปผึ่งลมให้แห้ง ห้ามนำหลอดยาแช่ในตู้เย็นโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้ตัวยาจับกันเป็นก้อนค่ะ หากมีข้อสงสัยอะไร ให้โทรกลับมาถามที่แผนก ตามเบอร์โทรในนามบัตรนี้ได้ตลอดเวลานะคะ
ขอบคุณคุณพยาบาลมากนะคะ อ้าวเด็กๆ ลาพี่พยาบาลเตรียมกลับบ้านได้แล้วนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ